สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้ผมพาพี่น้องมาที่บ้านพานศึกซีนะครับตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มาเบิ่งสวนผสมผสานหลังบ้านนะครับ เป็นสเกลเล็กๆหลังบ้าน มีคลองใส่ไก่ มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ หลายอย่างหลายแนวนะครับผม เป็นสวนของคุณพี่ลาวนะครับสิพาพี่น้องมาขอรายละเอียดสำหรับผู้ที่ อยากเฮ็ดสวนผสมผสาน นะครับ โอ้หลายแนวเลยพี่น้องคุณนะ ทั้งเลี้ยงกบนะครับ เดี๋ยวในส่วนของรายละเอียดเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของแปลงเจ้าของสวนนะครับผม พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กับคุณพี่เหลาเจ้าของสวนนะครับพี่เหลาครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวนหลังบ้านได้ซื้อแม่นบ่ครับนี่ คือเฮ็ดได้คักได้แน่แท้กะหลังบ้านตัวหน้าบ้านติ
หลังบ้าน หน้าบ้านตัว แม่น คุณแม่บ้านอยู่
คนละฝาก
แม่นขามทางแม่นเป็นสวนเจ้าของ
<laughs> ก็เอาเป็นเรียดดีนะครับพี่น้องครับพี่อันนี้ปลาหยังนี่
อยู่บ่อนี่เป็นปลาปลาหมอแล้วก็ปลาขาวแล้วก็ปลาสลิด
อุ้ย
สลิดแค่ร้อยเดียวนึง
เอา มันสิพ่อปิ้งเหรอเด้นี่แม่
อันนี้ บ่ค่อยได้เลี้ยงหัวอาหารเลยจ้ะ
แม่นบ่
แม่นเพราะว่า ประหยัดหัวอาหาร <laughs>
<laughs> พี่ในสวนน้องมีอย่างแน่เหรอครับตอนนี้
มีกบ มีปลา ปลานี่ก็มีปลาดุกปลานิ่นปลาเข็ง ปลาสลิดปลาขาว แล้วก็มีผัก
คลองใส่ไก่แบบนี้เฮาขุดบ่ได้ห้องผาเลยแม่นบ่
บ่จ้ะบ่จ้ะพูนห้อง บ่อแรกคือได้ห้อง แต่ว่าบ่อนี่เฮามาลองทดลอง พอเฮาบ่ได้ห้องมันอยู่ได้ก็เลยปล่อยเลยจ้ะแต่ว่าเปิดเป็นโซลาร์เซลล์ใส่ถ้าเราบก
น้ำนี่เป็นน้ำประปาบ่
โซ โซลาร์เซลล์แม่นเฮาเฮา
ดูดขึ้นมาแม่นบ่
แม่นแม่นจ้ะ
โอ้ยซ้ำซ่าสิกินนี่แหม
ซ้ำสิกิน
พี่น้องเบิ่งนี่ อันนี้ปลาเข็งว่าติ
แม่นจ้ะ
ทางนี้ก็ใส่ผักตบนะครับ
ผักต้มนี่บ่แม่นหยังนี่เพิ่นใส่ไว้เพื่อเพิ่นยามเพิ่นหื้อขึ้นมาคุ้มโคนไม้จ้ะ
โอ้เอาไว้มาปกหน้าดิน
<laughs> คุ้มโคนไม้
โอ้เนี่ยนวล จังซี่ล่ะสิได้กินอยู่ได้จักหน่อยนี่เนาะ
เพราะว่า
บักซีดานี่ก็ได้อันทางพุ่นแม่นหยังพี่พุ่น
อันพุ่นกบจ้ะ
ปะเดี๋ยวขออนุญาตตัดเป็นช็อตนะครับพี่น้องครับพาพี่น้องเบิ่ง มันมันเว้าซื่อๆว่าบ่ใหญ่เด้แต่ว่ามันก็หลายนะครับพุ่นน่ะนี่ก็อีกคลองนึงเดี๋ยวเฮาสิแวะไปเบิ่งทางกบก่อนนะครับ ทางนี้เป็นกบเดี๋ยวพี่เบิ่งอันนี้ดูอันคลองอันนี้แม่คือเป็นจังซี่
อิหยัง ผักน้ำบ่
เอาผักหนามบ่นี่
แม่นจ้ะผักน้ำ
เอาคือบ่มีน้ำ
อันนี้เด้เวลาเฮาล้างบ่อกบเด้เฮาเฮาล้างบ่อกบมันก็ไหลลงนี่
โอ้ได้ทั้งปุ๋ย ได้ทั้งหดน้ำผักน้ำ
แม่นกันแล้วมันก็บ่แฉะไปไสมันก็อยู่ในคลองจั่งซี้แหมจ้ะ
โอ้โอ้เฮ็ดดีพี่น้องเลย อันนี้หมากยังล่ะนี่
อ๋อ บักนาวยักษ์เด้นี่
เฮ้อ
บักนาวอีหลี
ก็สมพ่อว่ายักษ์อยู่ดอกเบิ่งหน่วยเพิ่นเนี่ย
อันนี้หน่วยน้อยเด้อันหน่วยใหญ่เราลดหมดแล้ว
โอ้พี่น้องเบิ่ง
บักนาวใหญ่
บักนาวใหญ่
จ้ะแล้วมันล้นหมดแล้วบักอันหน่วยที่หน่วยใหญ่ๆอีหลีนั่น
อันปลูกไว้มันกินซ้ำบ่เอา
มันกินบ่ทันดอกจ้ะมันหลาย <laughs> ทั้งบักนาวธรรม้ดาเนาะ
มันหลาย โอ ยพี่น้องเบิ่ง
นี่กบอันนี้ คัดไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปีหน้า
โอ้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 
เป็นแต่สร้างนี่
มีจักตัวแล้วพี่บ่น้อยๆนี่นะ
โอ้ตอนคัดกับคัดสองร้อยอยู่แล้วเดี๋ยวนี้สูงออก แล้วออกหมด
นี่เบิ่ง ขายคือกินเอาบัดนี้
เทิงขายเทิงกิน
อืมหาลังคนเลี้ยงไว้มัน หักบ่กินก็มี
เทิงเอาไว้ถ้าเบิง มันบ่แม่นว่าบ่กินว่าหักเด้บ่อยากเห็นเหรอ
<laughs> เออมันหลาย
ใช่มันมีเหรอมันบ่ค่อยกิน
อืมพี่ได้เปลี่ยนน้ำอยู่แม่นบ่ครับ
อันนี้เปลี่ยนทุกมือจ้ะแต่ว่าเปลี่ยนช่วงแรง
โอ้ช่วงแลง
คือว่ามันเปลี่ยนง่ายก็เลยเปลี่ยนทุกมือถอดนั่นออกแล้วก็ไหลพุ่นแล้วก็เลี้ยวมัน ใส่เวลาเปลี่ยนบ่พอ
ได้ อันนี้ห้องพื้นบ่พี่มีมีแนวห้องพื้นบ่
บ่บ่จ้ะบ่ได้ห้องเด้นี่
ดินล้วนๆ
แม่นจ้ะ
แล้วก็เงียบนะครับข้างๆก็เป็นเป็นพลาสติกเนาะ
จ้ะ
บ่ให้เพิ่นมีบาดมีแผลแล้วก็
แม่น
ใส่ด่างเขียวเอานกบ่ลงมายามเพิ่นหวะ
นกบ่จ้ะตอนน้อยๆมาอยู่เดี๋ยวนี้ สิมายามทางป่ามากกว่าเดี๋ยวนี้
โอ้สิมาเบิ่งปลา
แม่นแล้วสิมายามปลากับบักหอย
โอ้ไข่บักหอยแหม จึงคืงอยู่บัดนี้
บ่หลายเด้นี่ อืมกบออกบ่กับพองเลยบุญ
<laughs> พี่น้องเบิ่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 ง
เราออกกันเลยเออ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะตัวนึงอ่ะ เอาออกมันก็อยู่ในนี่ล่ะ
แม่นเราบ่หนีดอกเพราะว่าในนี่แหละคือแหล่งอาหารของเราคือกัน
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง โอ้ย คันขายมันก็ขายได้เด้พี่คันมันสิหลายปานนี้
ก็ขายอยู่จ้า มีคนซื้อก็ขาย
ฮะ
บ่มีคนซื้อก็เลี้ยงไว้เบิ่งอยู่นี่แหล้ว <laughs>
แม่มันออกฮวกให้จักเที่ยบ่
ออก แต่ว่าต้องตอนผสมเด้ตอนนี้ก็เศร้าแล้วก็คิดว่า บ่อนี่แหละจะจงไว้เฮ็ดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แต่พวกนี้ก็เอาไว้กินไว้ขาย
คำถามยอดฮิตที่ผมมักที่ถามกันเห็นฟาร์มกบงูมีบ่ <laughs> เฮ้ย
มีค่ะ มี แต่ว่าช่วงตอนงูตอนอันตัวน้อยนะแม่แต่ว่าช่วงนี้บ่ปานใดแล้ว
อ๋อ
นั่นได้แหขาดขึงไว้ งูมันก็เป็นงูเอียงกับงูสาบ่งูเอียงนะแม่
โอ้ งูกินปลากินกบนี่เนาะ
แม่นมันบ่ได้เป็นงูเป็น
บ่
แบบอันนั้น
บ่ได้แม่นงูพิษวันเถาะ
บ่จ้ะ
เอ้ยพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นน่ะ โอ้ ซ้ำสิกินเบิ่งดูล่ะมีจักคอกนี่พี่
มีส่ำนี่ละ สามคอก
นี่ดิ
ประมาณ สามคอกนี่สิบ่อยู่ประมาณหกร้อยนี่บ่
นี่พุ่นน่ะ พี่คิดจังใดบ่อนนี่มันงามแท้เด้ คือบ่เฮ็ดแนวอื่นเป็นหยังจังมาปลูกมาฝังแนวจังซี่
ที่แรกก็ว่ามันคึกคักแล้วล่ะมาเฮ็ดจังซี่
อืม
ปลูกมันบ่ว่า เห็นเขาเจ้าออกได้เงินสองสามหมื่นแต่ละรอบแต่ละปีหรือว่าอาจจะบ่ฮอดนั่นนะส่วนมากก็สิอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท บัดนี้เลยคิดว่าเงินหมื่นกว่าบาทน่ะเป็นคนที่ใช้เงิน คิดว่า บ่มักนะแหมแบบว่าอยากเฮ็ดอีหยังที่แบบว่าให้มันมีกิน เบิ่งคลิปหลายๆพร้อมล่ะ
อ๋อ โอ้แรงบันดาลใจนี่จากเบิ่งคลิป YouTube เขาเจ้าวันเถาะ
แม่น แม่น แต่เจ้าของเก่าเขาเจ้าน่ะคือเขาเจ้าปลูกมัน
โอ
คือ้เฮาซื้อใหม่
ครับผม
โชคดีเฮาซื้อเฮาซื้อมาปุ๊บนี่ เฮาเฮ็ดเกษตรเลยเฮาบ่ได้มาเฮ็ดตรงปลูกมันปลูกหยังเลยเด้เฮ็ดพวกนี้เลยเด้
โอ้ มาลงมือแบบนี้เลย
แม่นเลยว่าเออมันมีความมันก็บ่ได้ร่ำรวยดอกแต่ว่ามันรวยความสุขนี่เรื่องจริง คนอื่นสิว่าโลกสวยก็สร้างแต่ว่าเออมันแม่นอีหลีอันเรื่องรวยความสุขนี่
อืม
กับได้ออกกำลังกาย <laughs> แม่น
เฮาได้แยง
ตื่นเช้าขึ้นมาย่างลงสวนนี่โอ้
ทางนี้ก็สิมี บักคุงมีไม้ต่างๆ โอ้อันนี้เป็นน้ำโซลาร์เซลล์บ่พี่
แม่นนี่แหละโซลาร์เซลล์
เพิ่นก็สิไหลอยู่จังซี่
หมดมือถ้ามีแดด
ดูดมาจากบาดาลมันบ่ครับ
แม่นจ้า
แล้วมันล้นบ่บาดนี้
ล้นเนี่ย
ครับ
บ่ล้นเลยจ้ะ
โอ้
มันบ่ล้นดอกเพราะว่าค่ำมามันก็สิบก
โอ้สานี่บกวันต่อคว้างนี่นะ
แม่นจะบ่เคยเต็มจักเทื่อ
พี่ขุดลึกปานใดครับ
อันนี้น่าจะเป็นประมาณตอนขุดนะเมตรห้าสิบ นั่นเห็นว่ากบออก
<laughs> อยู่นี่ก็มีกบพี่น้อง
มันออกมาแล้วมันกับนั่น
เบิ่งดูล่ะ คันปลูกแล้วก็คันมันมีหลายก็บ่อยากนี่จนสุกบักฮุ่งก็ได้
เฮียทิม
โอ้ยพุ่นครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้จะเป็นปลานิ่น แต่ปลานิ่นนี่ดีนะซื้อเทื่อเดียวขยายแล้วขยายพันธุ์เองเลยแหม
โอ้บ่บ่แม่นปลาหมันนั่นเถาะ
บ่จ้ะ
คลองนี่ยาวเท่าใดพี่นี่
สามสิบ สามสิบเอ็ดบ่หือตอนขุด
ซ้ำกันบ่คู่กันนี่
แม่นจ้ะซ้ำกัน
สามสิบเมตรนี่ละตีไว้ประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่แม่โคน้อยแหมแม่โคน้อยเพิ่นขุดให้
ลึกเท่าใดก็
ลึกตอนตอนขุดนั้นเมตรห้าสิบนี่
แต่เบิ่งดินบ่เป็นแต่อยู่น้ำเด้พี่น้องมันก็อยู่อยู่
มีอีปูพุ่นน่ะเห็นบ่อีปูพุ่นทางพุ่น
โอ้ยก็มันเฮ็ดไปเนาะนี่เนาะ คาแนวใดเนี่ยนะ
อันนี้คาเกษตรแดงใหญ่จ้ะ เพิ่งปลูก อันนี้ บ่แม่นได้เดือนกว่าหรือสองเดือนนี่ล่ะ
มันเป็นหัวให้ไปซ้ำนี่ฮะ
หัวน่ะเป็น <laughs>
โอ้คันอยากกินต้มข่ากินหยังก็ขุดเอาโลด
เพิ่งใส่บะเขือเลน
โอ้นี่บักเขือเลียนบักเขือเทศ
แม่นปลูกเมื่อวานนี่
เอ้า
มัน
บ่ให้ว่างจังหม่องเลยบ่อยู่เดี๋ยวนี้ โอ้ย
มันเต็มเลยยังว่าเอาปลูกไปปลูกมาก็เต็มพื้นที่แล้วเด้นี่นั่นนี่เฮ็ดเฟืองอยู่หันยังบ่
ปุ่นทางปุ่นยังเป็นกวางเห็ดเฟืองอยู่ใส่กันน่ะ
อันนั้น
มีบ่
ขี่มันแหม
โอ้
ยังวะ
<laughs> ย่านคนบ่ได้กินกันเนาะซ้ำนี่ก็เป็นดอก
ทั้งสิขน ทั้งสิขนดินทั้งเฮ็ดก็สิออกยังว่าอยู่หั่น
โอ้ อันนี้ดินเฮาเอามาใส่อีหยังพี่
อันนี้เป็นขี้มันจ้ะ
ขี้มันบ่
แมน
มันเล็กเป็นเห็ดเนาะ
แมน
มีบักเขือกล้วย บักฮุ่งนี่ คันมันสิเก็บไปตำให้หมดนี่เป็นสร้างตาย
โอ้
<laughs> โอ้
แถวนี้มันเพิ่งปลูกจ้ะ แถวนี้น่าจะได้สองเดือนนี่แหละ
ค่ะ
แถวพุ่นได้สี่เดือนบ่ค่ะเพิ่งขยาย อันนี้ต้นพันธุ์เล่า ขยาย
ไปได้พันธุ์มาใส่พี่
สั่งมาแต่อุบลไหมเพจอันี
ม
แมน ที่ได้ยี่สิบเอ็ดหลุมพันหนึ่งน่ะนะสั่งมาแต่พุ่นละตอนเข้าเจ้า
มี
เข้าเจ้าฮิตอันอันผู้ใดว่าแพงก็อยากได้ก็ซื้อมาเลยคนปลูกเนาะ
อันนี้จะเป็นปลูกเอาความสุขเจ้าของอีหลีเด้อพี่น้องเด้อนี่
ซื้อเลขเห็นแต่บินเด้
แม่
อันนี้สามปียังอยู่คือเอานี่เงินพันนี่
อืม อันนี้หมาก บักกูด
ต้นส้มโอจ้ะ
ส้มโอบ่
ส้มโอค่ะนี่ไงกำลังมีลูก
เอาคือสิอยากให้คนกินคักแต่ซ้ำนี่ก็เป็นหน่วยเหรอ
ว้าหน่วยหน่อยนึง
โอ้แสดงว่าต้นตอนนี้นี่เนาะ
กิ่งตอนจ้ะ
อันนี้แกบดำนี่ก็มาไว้ถ้าใส่ในสวนนี่แหละ
แมนย้ำนี่แหละเจ้าของเอามาปลูกสิแหละ
อืม
อันนี้หอมทองจักอันนั้น
อันนี้หอมทอง
เล่นใจ
เอามันมีกลิ่นเหมือนสุแนวนี่ทั้งนั้นต้นบักทันเลยพี่พุ่นน่ะ
แม่นอันนั้นบักท่านบักลิ้นจีบักม่วงอะโวคาโดสตอเพียงแต่มันบ่ทันได้เป็นแต่ว่าถ้ามันเป็นหน่วยห้วย อันนี้สิใส่บักเขือเลนทางพุ่นเพิ่นสิใส่กะหล่ำเด้นั่นน่ะ
เออลมหนาวมาล่ะ
แต่ปัญหาเพิ่นมันเป็น หญ้าแหวหมูมันได้ซ่าตรงก้นหัวมันพร้อมไหม
โอ
แม่นในสวนนี่มีหญ้าแหวหมูได้นี่
้ มันปราบบ่หมดเลยแม่นบ่
โอ้ยเอาไปว่างใส่เงานี่มาเกิดอยู่เงานี่อีก
อันนี้กล้วยหยังพี่
อันนี้หอมทองค่ะ
นี่ไหม
อันนี้ตัดหมู่บ้านนี่บ่ทันได้ตัดหัวต้น
นี่แม่นอไหมเป็นตะขยายแท้
นั่นนั่นนั่นอันหน่วยเล่านั่น
โอ้ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับในรูปแบบของการเฮ็ดสวนผสมผสาน
อันเคลื่อนนั่นเพิ่นสิใส่กระถินเอาไปใส่กระถินนั่น
ใส่กันนะใส่กันนะ
นั่น
แต่อ่อนซ่อนแต่อันนี้อะโวคาโด
ใช่อะโวคาโด แล้วก็สตอ
นี่
หอมทอง
อันนี้หอมทอง ที่สวนนี่มันเนื้อที่เท่าไหร่
สามไร่กว่าอยู่เด้
แม่นบ่
แมน แมนสามไร่กว่าได้นี่ ที่แรก
อืม
ที่แรกมันเป็นไม้พะยูงเด้ในนี่น่ะนะ
ครับ
แล้วโค่นไหม ฝนมาแล้ว ดินแล้วลมน่ะแม่โค่น นี่คันว่าสั้นนั้นเป็นจังซี่แล้ว
โอ้
นี่ไม้ใหญ่ที่ไม้ใหญ่ไว้คือมหาด ปลูกหลังหมูได้นี่
โอ
ใหญ่บ่เบิ่งไผเลยนี่
้
<laughs> บ่ถามหมูเลย
อันมันสิถือกดินเนาะ ถือกกับดินมันก็ใหญ่เร็ว
ซีเมน ใหญ่ ใหญ่ไวกว่ามะฮอกกานีอีกมะฮอกกานีปลูกก่อนยังบ่ใหญ่ไวเลย
พี่หญ้านี่พี่เฮ็ดจังไดนี่
หญ้านี่บ่
ครับ
เสีย เสียอันแล้วก็ตัดมีเครื่องตัดหญ้าตัดเอง
บ่ฉีดวะ
ไม่ไม่ไม่บ่สีดเด้อ ตัดเอง
โอ้
แบกเครื่องตัดหญ้าเองแล้วก็เสียเสียแล้วก็มาไว้จังซี่
พี่คาดหวังจังไดกับเพิ่นนี่สวนเฮานี่
อืม
สิให้มันเป็นแนวใดคิดว่า
คาดหวังกับ ขาต้นไม้ใหญ่ ต่อไปเฮาก็บ่ได้เฮ็ดเวียกตากแดดแล้ว ผักหวานต้องใหญ่ เฮาต้องจะมีกินแล้วก็ได้ขายมือละเล็กๆน้อยๆแล้วก็เฮ็ดงานในโฮมนี่ในความคิดเด้นี่
แต่ผมเบิ่งผมเบิ่งอาการคนแล้วคือสิบ่เน้นไปทางขายดอก
ประมาณนั้น
<laughs> สิแม่นถ้าเลี้ยงกบก็ไปแต่แย่ง
อย่า ก็ขายอยู่แต่ว่าตอนนี้ก็เอาเป็นความสุขซะก่อนจังซี่แหม
โอ้ในระหว่างทางเนาะพี่เนาะ
แม่นเฮาตอนนี้เฮาเกี่ยวความสุขอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเกี่ยวเงินเถอะ
นี่เป็นคา
ใช่นี่ เห็นว่านี่ผักหวานข่อยพี่เลี้ยงข่อยกับบักม่วง
โอ้
นี่ค่ะ อันนี้ค่ะสี่ ห้าเดือนนี่ เกษตรแดงใหญ่ตัวนี้
โอ้ท่วมหัวเลยดิ จังน้อยก็ได้แยกออกปลูก เบิ่งนะครับ
อันนี้ริม
ปุ่นเบิ่งบักฮุ่งเพิ่นโลดพุ่น
ริมหัว
อันนี้
ริมรั้วริมรั้ว
เป็น ผักชะอมนะครับ
ป้าดผุนเบิ่งบักฮุง สุก
จนสุกค่า อันนี้เป็นอีหยังซะนี่
อันนี้ปลาดุกจ้า
ก็ได้ปูผ่าบัดนี้เอา
อันนี้คล้องที่แรก
โอ้
ที่แรกเขาคิดว่าเขาสิเป็น
ปลาดุกจังได๋กบลักมาอยู่อีกแล้วพุ่นน่ะ
มันออก
โอ้ อือ นี่ กินจักเจียบ่ล่ะพี่มันพอปนแล้วเด้นี่
ก็สิเว้าไปแล้วก็เลี้ยง เน้นความสุขหั่นละ
คนเฮาเนี่ย บ่ว่าผู้น้อยบ่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยเป็นผู้น้อยก็เรียนของเฮียนน้อย
ถ้าผู้ใหญ่กันเนาะ
ใหญ่มากก็ มีความสุขกับการเรียนในสิ่งที่มันมีมูลค่าขึ้นมาอีก นะครับเพียงแต่ว่าเฮาเอิ้นมันว่าอาชีพซื่อๆสิ่งที่เราทำแล้วทำมีความสุขนะครับอันนั้นบักพร้าวน้ำหอมเนาะ
จ้า
พร้าวน้ำหอม
นี่ผักหวานกิ่งตอนนี่
โอ
อันนี้กิ่งต้อน
อันนี้ได้มาแล้ว ใหญ่แล้วเนี่ย
อันนั้นเบี้ย
อันนี้มันอย่างไรนี่
อันนี้อินจัน เคยได้ยินปะ
เคยได้ยินครับเคยได้ยิน
อันนี้เบี้ย เจ้าเสื้อมาปลูกพร้อมกันเด้ก็อันงุ้มไว้นั่นน่ะ
เอ้า เพิ่นอยู่ใกล้น้ำบ่หรือจังใด
พักขาบ่ประกบซ้ายขวา
โอ้
ปลูกพร้อมกันนี่เป็นได้บ่เจ้า
คือมันสิเกี่ยวกับผักขาเฮานี่เหรอ
ข่อยว่าผักขา นี่มีน้ำซ้ำยังมีดอกแค่
อ๋อ นี่แหละเห็นบ่ คันบ่อึดมันบ่อยากพี่น้องเอ้ย
<laughs>
แต่ว่าคันอึดแฮ่งอยากในจักหน่อยอยู่
ห้างอึด ห้างอึดห้างอยาก
หังไปซื้อเขาเจ้าหังคัก ไปมาทางพี่พี่ น่ะ โอ้เพิ่นก็เฮ็ดแปลนใหญ่เติบเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแปลนดีๆ พุ่นน่ะบักฮุง
สุก
บักพร้าวจักปีแล้วเนาะนี่คือเป็นหน่วยละ
สองปีแปดเดือน
นี
ถ้าปลูกไก่น้ำได้ผลคือเพิ่นว่าอีหลีเด้อ
่
ทั้งทั้งทั้ง
ใส่ได้ใส่เกลือบ่พี่
ใส่จ้ะ
โอ้แม่นอีหลีอะ
เกลือกะใส่นั่นเห็นบ่คันมันบ่อยู่ใกล้น้ำนะทั้งทั้งที่ปลูกพร้อมกันยัง อันนี้อยู่ใกล้น้ำ
อืม พุ่นน่ะกบลักออก <laughs> มีอยู่ซุหม่อง
เอา
มาเบิ่งทางนี้ดู
เลยว่าเอาเราออกก็ให้เราออกซะสนอกเราบ่กล้าหนีดอก
โอ้หนีก็อดตายแล้วครับ
พุ่นเอาไปคล้องพุ่นพุ่นพักกันแย่งพุ่นนะ
ใช่แล้วครับโอ้นี่ผักกระแยง
เนี่ย
โอ้เขาท่าเขาท่าพี่น้องเอ้ย อันนี้ผักกระแยง
อันนี้เป็น เป็นมดปีเด้
เฮ้อ
มดปีเด้ผักกระแยงนี่ มันบ่ได้ยุบได้หยังเด้
โอ้ เถียกันกับเลี้ยงกบเลย
น้ำขี้กบ
โอ้ ได้ปุ๋ยไปนำ
นี่นี่ตะกี้มันสิเป็นลักษณะนี่สิใส่อันตะไคร้เคาะเกาะกลาง ใส่ตะไคร้เมิดบัดนี้ เปลี่ยนแผนบัดเนี่ย
ถึงไม้ป่า นะครับ อันนี้คือสิหมดยามหมดแล้วเนาะ
แม่นกระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งเมิดย่ามแล้ว
ปล่อยไว้จังซี่เลย
แม่นจ้ะ
ฝนหึมมาอีกเกิดไหม
แต่ว่าปีนี้เพิ่นสิก้นแล้วปลูกใหม่เพราะว่ามันได้สามปีแล้ว
โอ้เก็บกินมาสามปีแล้ว
แม่น ก็สิเก็บหัวเพิ่นขาย ก้นหัวเพิ่นขาย อันนี้แถวนี่ก็สลับไม้ปลาแต่ว่ากับใส่บักกูด ใส่บักเขียบอยู่
โอ้มันก็อยู่นำกันได้เด้ หาลังคนผู้เฒ่านะครับว่าสุเหย้าไม้ป่ามาปลูกมันสิงำต้นไม้สุเด้
อู้ซัวมันสิใหญ่
มีผลบ่พี่
ถามว่ามันงำบ่ คือมันบ่ได้ใหญ่แบบ ช่วงคิดว่าสามปีนี่เราต้องได้กินซะก่อนพวกบักเขียบพวกหยังสิไม้ป่าแล้วก็ใหญ่ไปจังซี่แหม
ครับ
แม่นถ้ามันใหญ่อีหลีก็ยอมรับว่ามันต้องงำแต่ว่าเฮามันเฮากินแค่สามปีนี่บักเขียบ
นี่ออร์แกนิกของแท้พี่น้องเบิ่ง
กิน <laughs> สังเกต
สังเกตได้ครับกินจนใบสวยหมดเนี่ย
หมดบืนน่ะสีดแม่น้ำสมควันไหม
โอ้
อันเทื่อนึงแม่นต้มยาสูบสีด ผู้สีดปีเมา อาทิตย์หนึงข่อยวินโอ้ยสันดอก ข่อยเลยว่าบ่ผ่าน
โอ้ของนี่
มาห้องนี้เฮามาเบิ่ง
มีสูแนวผัก เนี่ยครับมันสิใหญ่ไปเลย
เพิ่นแบ่งเครื่องสวนก็สิปลูกเป็นไม้ป่าทางหลังคิดว่าถ้ามันจะเฮ็ดเรือนจั่งบ่มีผลกระทบทางหน้าก็ใช้เป็นไม้ผลเอา
อ๋อ
มะกรูดจ้าเหน็บไว้ให้มันมีทุกอย่าง
กูด แต่ว่าเพิ่นบ่ขาดนะเห็นบ่ครับผักตบเห็นบ่ขึ้นมาได้ใช้ประโยชน์เลย
นี่ เอาผักตบมางุ้ม
คลุมหน้าดิน
ใช่ <coughs> มาดิสั่น
โอ้แต่อ่อนซ้อนแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดเปลี่ยนได้นี่ดอก
อันนี้ อันนี้สมโมงเครื่องตัดหญ้าเครื่องตัดหญ้านี่ซอยได้หลาย
ใบส้มโมง
ส้มโมง
มีสุแนวอันนี้ผงชูรสอีหยังเขาเอิ้นคะน้าอีหยังก็อเมริ
ชยาผักชยา
เออผักชายา
นั่นเห็นบ่บักฮุงมีแล้วก็บ่กินจนสุกจนเหี่ยพุ่นน่ะนำมา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งโคตรอีหลีมีทุกอย่าง
มันหลายเด้บักฮุงหลายอีหลีปีนี้
อันนี้ก็กล้วยหอมเด้อพุ่นน่ะ
อันนี้กล้วยหอมนี่นี่ต้นนี้เห็นบ่
นี่บักฮุงไหม
ซ้ายขวามีแต่แนวกิน
คันแม่นซุมนี่ใหญ่นะครับหนึ่งร่มเงาสองผล
ที่แน่ๆเราจะบ่งามพวกผักหวานแม่นบ่มันเข้ากันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็คิดว่าห้าปีหลังนี่มันงำแต่ว่าห้าปีหน้านี่เอ้ยบ่แม่นห้าปีหน้ามันจังสิงำเฮาก็กินช่วงห้าปีแรกนี่
มาถึงช่วงท้ายพี่เหลาฝากกับพี่น้องเนี่ยเฮ็ดสวนผสมผสานแนวนี้มันได้อีหยังมันดีจังไดมันเป็นตาเฮ็ดบ่
ถามว่าเป็นตาเฮ็ดบ่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้มักจ้ะถ้าเฮามักเฮาเฮ็ดหยังเฮาก็จะมีความสุข <laughs> อันนี้มักแล้วนี่ถือว่าบ่ผิดหวังแล้วก็มักแล้วก็มีความสุข
อยู่กับสิ่งนี้
แม่นจ้ะถ้ามักแล้วเขาก็จะเฮ็ดแบบเฮามักอันใดเฮาก็จะเฮ็ดตรงนั้นให้มันแบบให้อยู่กับมันแบบมีความสุขจังซี่แหมมันมักแล้วเด้สองทุ่มย่างขึ้นจากเรือนก็ยังเมื่อยถามว่ามันเมื่อยบ่มันเมื่อยแต่ว่ามันก็มันมีความสุขอะตื่นเช้ามาก็คือลงเลย
ถ้า นั่น
จ้ะแล้วมันได้มีอยู่มีกินแต่ว่าถึงเฮาจะบ่รวยเงินรวยทองแต่เฮารวยความสุขก็เลยแบบดีใจแล้วส่ำนี้น่ะ
คนที่หาเงินหลายๆเขาก็ต้องการสิมาซื้อความสุข
<laughs> นั่นล่ะ
แสดงว่าเขาลัดเอาเลย
เฮาเฮาบ่รวยเงินเฮาหาเงินบ่ไหวแล้วล่ะเฮาหาความสุขดีกว่าจังซี่แหม
โอ้แม่นอีหลีนะครับพี่น้องครับเอานี่เป็นอีกแบบอย่างหนึ่งนำมาให้พี่น้องในเบิ่งนะครับขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับที่สำคัญขอบคุณพี่ลาวที่ให้ข้อมูลพาชมสวนสำหรับมื้อนี้นะครับขอบคุณหลายๆครับพี่ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมชม <laughs>